หลุด
อืม
คือคนที่อนุมัติติดคุก แต่อนุมัติเพราะบอสต้องการ
ครับ
ในที่สุดศาลก็บอกบอสเป็นใครก็ไม่รู้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นทักษิณ
อืม
รอบนี้เขาก็พยายามจะตีความเหมือนกัน ว่าที่เขาพูดอย่างนั้น
อ๋อ
ไม่ได้หมายถึงผู้ซึ่งอยู่ในกฎหมายกำหนดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
อ่ะ พอเข้ามาแล้วเขาสะสมแต้มต่อ
<chuckles> ไม่หยุด <chuckles>
อ่ะ คือ เขาไม่เข้าไปอยู่ในคุกแม้แต่วันเดียว
ครับ
จนทำให้ประชาชนจำนวนมาก เชื่อว่า มีขบวนการ ที่ ช่วยให้เขา ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว จนเป็นคดี ที่ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง กำลังไต่สวนอยู่ตอนนี้ไงโต้ง
อา ครับ ชั้นสิบสี่
นี่ก็เป็นการสะสมแต้มอีกเหมือนกัน
อืม
ถูกไหม อ่ะ ต่อมา เมื่อ เขากลับเข้ามา และ ได้ออกมาพักโทษ ตะเวนหาเสียง ให้กับผู้สมัครอบจ.ของพรรคเพื่อไทย
ครับ
บอกว่ารับจ้าง รับจ้าง
อา
คนรับจ้างอะไรไม่รู้ ทำเยอะกว่านายจ้างอีก
สามร้อย <laughs>
ผู้สมัครไม่ได้พูดอะไรเลย
ใช่
แต่เขาพูดแทนทุกอย่างทุกประการ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้ก็สะสมแต้มอีกแล้ว ที่ทำให้คนเขามองว่า เฮ้ย นี่ครอบงำพรรคหรือเปล่า
อืม
อ่ะได้ไปอีกแต้มหนึ่ง เสร็จแล้วในการพูดนอกจากหาเสียง พูดไหมว่า คดีต่างๆเนี่ยถูกกลั่นแกล้งถูกยัดเยียด เฮ้ยคนเขาก็บอก แต่จดหมายกราบบังคมทูล ขอพระราชทานอภัยโทษ บอกว่ายอมรับกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิด และสำนึกผิดแล้วไม่ใช่หรอ
อืม ครับ
ถ้าคุณยังยืนยัน ว่าคุณนั้นเนี่ยถูกกลั่นแกล้งถูกยัดเยียด และสิ่งที่คุณกราบบังคมทูล ไม่ใช่เป็นการ โกหก เบื้องสูงเหรอ
อืม
ใช่ไหม ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณโกหกเบื้องสูงนี่ก็หนึ่งหนึ่งสองนะต้อง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่จะมีคนร้องเรื่องนี้แต่เชื่อเถอะจะต้องมี
ครับ
ว่า คำพูด ที่เขาพูดว่าเขา ยอมรับกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดและสำนึกผิดแล้ว
อืม
มันแย้งกับสิ่งที่เขาไปพูดกับประชาชน ว่าเขาถูกกลั่นแกล้ง เขาถูกยัดเยียด
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้ายืนยันอันหลังว่าพูดจริง ข้อความกราบบังคมทูลในจดหมายก็เป็นการพูดเท็จสิ
ครับ
เออ คุณพูดเท็จคุณกราบบังคมทูลเท็จกับในหลวง
โดน
ผิดไหมนะ
อืม ผิดเลย
ก็ผิดสิ อ่ะต่อมา ลูกสาวไม่รอด
ครับ
ลูกสาวไม่รอด ไอ้ที่จะเป็นเงาอยู่เบื้องหลัง ให้คำแนะนำ อะไรต่างๆนานา ไม่ไหวแล้ว ต้องออกมาสทร แล้วก็ทำไงอ่ะ อยู่ข้างหลังแล้วไม่รอดอ่ะ
อ่า
ก็ต้องออกมาสทร ซึ่งตอนนี้กำลังโดนคดีอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
มีคนเขาร้อง แล้วก็บอกเหตุการณ์เชิงประจักษ์ด้วยนะอะไรบ้าง ที่แสดงว่าครอบงำได้ อ่ะยกตัวอย่าง
อืม
<coughs> คาสิโน ไม่ได้ประกาศเป็นนโยบายโอ้โห
อ่า
แต่เร่งรัดผลักดันหลังจากที่ <coughs> สทรไปพูดจาแสดงวิสัยทัศน์ ที่เนชั่น
ครับ
และสทรพูดว่าไง จะต้องเอามหาดไทยมาอยู่กับเพื่อไทยให้ได้
อืม
ตกลงเอาจริงไหมเอาจริงเว้ย ก็แปลว่าสทรเป็นคนชี้